วัสดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมนะก่อนส่งนะครับเราก็จะมีรีวิวนะครับสินค้าให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยนะครับอ่ะโอเค อันนี้เป็น BOSS ME ยี่สิบห้า นะครับพี่ชายจัดไปแล้วด้วยกันนะครับอ่ะก็จะมีหม้อแปลงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกนะครับนี่เลยเนาะอ่ะโอเคครับผมนะวิธีการเปิดนะครับ บางทีบางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนเลย บางทีบางท่านเนี่ยนะครับไม่เคยใช้เจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยวิธีการเปิดนะครับนะมันจะมีเขาเรียกว่า input เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า power on นะครับก็คือต้องเสียบสายแจ็คนะครับมันถึงจะติดบางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยเสียบเสียบหม้อแปลงไปเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับคือต้องเสียบสายแจ็คจากกีตาร์มาด้วยนะครับมันถึงจะติดนะครับอ่ะสมมติอย่างนี้ปุ๊บอ่าเน็ตคือติดนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ารอมันโหลดอ่าแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเห็นไหมครับ อ่านี้เสร็จปุ๊บนะครับอ่าถ้าสมมตินะครับเราไปถอดนะครับถอดแจ็คกีตาร์ออกมันก็จะดับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะดับนะเพราะว่ามันเป็น switch on นะครับบางทีบางท่านเนี่ยลูกค้ามือใหม่ๆต้องเข้าใจด้วยนะครับเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่า switch on เห็นไหมครับอ่าเมื่อคุณถอดปุ๊บมันก็จะดับอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าคุณเสียบปุ๊บมันก็จะติดนะครับยกเว้นสายแจ็คคุณพังนะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะเสียบปุ๊บเห็นไหมครับ ไฟขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับอ่านี่เลยนี่คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับโอเค ถ้าซื้อกับทางร้านเรานะครับเราก็จะมีการ set up เสียงไว้ให้นะครับโดยที่เสียงที่หนึ่งเป็นเสียง clean สอง clean chorus สาม rhythm สี่โซโล่ห้าโซโล่แบบแรงๆอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับแต่ถ้าคุณอยากแก้ไขนะครับคุณก็กดสองปุ่มนี้ไว้กับ exit นะครับกดคู่กันพร้อมกันนะครับปึ๊กเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นหน้าตาการแก้ไขขึ้นมาว่าเราใส่อะไรไว้บ้างหรือว่าเราต้องการจะเปิดปิดอะไรแล้วก็กดเข้าไปนะครับสองทีหรือหนึ่งทีก็ได้อย่างนี้เห็นไหมครับ อ่านี่ครับนะนี่ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์แต่ถ้าคุณอยากเพิ่ม preamp คุณก็หมุนแล้วก็ดูตามนี้เลยว่าอันที่หนึ่งเป็นเสียง clean นะครับ สองทอ่า twin อะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็กดตามนี้เลย modulation ก็เหมือนกัน อันที่หนึ่ง chorus เห็นไหมครับ flanger phaser อ่า โอ ดี ก็เหมือนกันครับนะก็ไล่ไปเลยนะครับคุณอยากได้อะไรอย่างนี้เห็นไหมครับหาง่ายครับผมปรับง่ายนะครับถ้าคุณจะ save นะครับคุณให้กด ไว้นะครับสองครั้งหรือถ้าคุณจะไม่ save ก็กด exit ออกไปแบบนี้เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง save ให้ดูนะครับอ่าสมมุติว่าผมแก้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะกด save หนึ่งครั้งแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งนะกดไว้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะทุกอย่างใช้งานปกตินะซื้อกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ไม่ต้องห่วงนะครับขายจริงส่งจริงแล้วก็ของใช้งานได้จริงๆนะครับจะมีรีวิวแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนี่นะครับนี่คือความจริงใจของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ให้ดูของนิดหนึ่งเนาะเรามีของจริงเรามีของเพียบครับนี่เลยครับเห็นไหมครับ อันนี้เราเขาเรียกว่า เปิดหน้าร้านกันนะครับ สาขาที่สองครับ อยู่ที่ถนนบรมไตรสองนะครับ นี่เลยนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวไม่มีสับปะรดแค่นั้นเอง <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแซวไป อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนี่นะครับ นี่คือความชัดเจนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าผมเป็นลูกค้านะ ถ้าเป็นเป็นคนซื้อนะ ถ้าเจอพ่อค้ารีวิวให้แบบนี้โอ้โหผมโคตรรักเลย ผมบอกเลยนะเออไม่ได้ว่าอวยตัวเองนะ แต่ว่าคุณคิดดูในโลกออนไลน์ตอนนี้มันมีโจรเยอะมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำเหมือนผมแน่นอน เอาจริงๆ คือมันเป็นอะไรที่เสียเวลาแล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะกินเวลาในการรีวิวแบบเนี้ยนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่การเสียเวลา มันคือความใส่ใจลูกค้านี่แหละครับ คุณบอกต่อได้เลย เราทำแบบนี้มาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ลูกค้าทำไมถึงส่งมาแลกเทิร์นส่งมาให้เรา set up อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับ พี อาร์ เอส Custom ยี่สิบสี่นะครับ หลักแสนตัวนี้นะครับ มือหนึ่งนี่แสนหกแสนห้าได้เลยนะครับ มือสองขายให้อยู่แปดเก้าหมื่นประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ อ่า เห็นไหมครับ กีตาร์หลักแสน เอ๊ะทำไมเขาส่งมาเชื่อใจส่งมาให้ JUMBOH GUITAR FIRE set up ล่ะนะครับ เพราะว่าอะไรวันนี้เรามีเครดิตมากพอครับนะวันนี้ใครๆเนี่ยนักดนตรีเนี่ยนะในหมู่มือกีตาร์แทบจะรู้จักเราทั้งประเทศนะในตอนนี้นะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราที่เรามั่นใจเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยเราส่งเอฟเฟกต์เนี่ยไปทุกภาคแล้วตอนนี้นะครับไปประเทศลาวประเทศเพื่อนมาเออประเทศอะไรอะพม่าอะไรเราก็ส่งไงคือเราก็มั่นใจว่าเออน่าจะมีคนรู้จักเราในจำนวนหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้เนาะเพราะว่าถ้าเขาเขาไม่รู้จักเราอะอย่างคนเชียงใหม่หาดใหญ่เงี้ยถ้าไม่รู้จักผมหรือว่าถ้าไม่ดูในวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยจะรู้จักเราได้ไงจะสั่งของเราได้ไงถูกไหมอ่าแน่นอนครับผมนะเราต้องมั่นใจว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะที่ทำให้ผมมั่นใจคือหนึ่งของเราดีต้องดีจริงๆต้องใช้งานได้จริงๆเท่านั้นนะครับอ่าสองคือมีลูกค้าหลายๆจังหวัดเนี่ยสั่งเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบริการดีแบบนี้เขาบอกต่อให้โดยอัตโนมัตินะครับบอกต่อให้เลยเฮ้ยนี่ซื้อเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ยไปซื้อกับพี่จัมโบ้ได้เลยนะเขาบริการดีเนี่ยมีการ set up มีการรีวิวให้ดูทุกปุ่มใช้งานได้ทุกปุ่มไม่ต้องห่วงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือใช้งานต้องใช้งานได้ทุกปุ่มแบบนี้นะครับถ้าตัวไหนที่มันมีตำหนิอะไรผมไม่เอามารีวิวหรอกและผมก็จะไม่รับซื้อมาเด็ดขาดเพราะฉะนั้นนะครับในการรับซื้อของผมนะลูกค้าหลายๆคนนะครับที่ไม่ใช่เจ้าเก่าเจ้าประจำนะต้องส่งเอฟเฟกต์มาก่อนให้ผม set up แบบนี้ก่อนให้ผม test แบบนี้ก่อน test เสร็จโอนเงินนะครับเอ๊ะทำไมบางคนจะเกิดประเด็นก่อนประเด็นก็เรียกลามมา เอ๊ะทำไมต้องส่งมาให้ก่อนอะไรเงี้ย ไม่กลัวโกงเหรออะไรเงี้ยโอ้โหโทษทีนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง ไลน์ แอดทั้ง Facebook ถ้าผมโกงนะครับ ผมไม่มีทุกวันนี้แน่นอนครับ อ่าให้ดูนิดหนึ่งนะ เออ จะได้แบบว่าตอบเป็นคำคอรหาเลยว่า ถ้าวันนี้ ถ้าคุณส่งมาแล้วผมโกงเนี่ย ผมไม่มีร้านที่ชื่อว่า JUMBOH GUITAR FIRE Shop แน่นอน นะครับ อ่า ให้คุณคิดแบบนี้เลย คุณคิดแบบนี้ได้เลยว่า ถ้าเกิดเขาโกงเขาไม่มีทุกวันนี้หรอกนะครับ และผมคงไม่เอาชื่อเสียงผมมา หากินกับเงินของคุณแค่พันสองพันหรอกนะฮะ ผมสร้างมาเนี่ย <laughs> นะ ตอนนี้ทุกอย่างจะเป็นล้านอยู่แล้วครับผมนะฮะ ผมบอกได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เงินผมไม่ได้ดูถูกเงินนะ หลักร้อยหลักพันมันก็เป็นเงินเหมือนกัน แต่ว่าเรา จงเชื่อมั่นได้เลยว่าผมไม่มีทางโกงคุณหรอกนะครับ ขอให้คุณมีของจริงๆ ส่งมาให้เราดู ส่งมาให้เราเทส ยังไงคุณก็ได้เงิน นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะมีหลายๆตัวนี่เอฟเฟกต์เนี่ยพี่ชายก็ส่งมาเห็นไหมตัวน้ำมูเออร์เห็นไหมครับ หลายๆคนส่งมา แล้วก็ยังมีอีกเพียบที่ส่งมา นี่ตรงนี้กองกันเพียบ นะครับ เห็นไหมอ่ายังมีเยอะมากนะในห้องยังมีอีกนะฮะกีตงกีตาร์อะไรอย่างงี้นะบางทีมันเรียงกันไม่พอ นะครับ นี่แหละครับ นี่คือความจริงใจของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เห็นไหมครับ คุณเห็นยังครับว่าเราจริงใจกับคุณขนาดไหน วันนี้ในโลกออนไลน์คุณเสพสื่อต่างๆ คุณต้องดูด้วยว่าเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่าเขาถ่ายให้ดูเขา คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนอาจจะมองว่าผมเป็นคนขี้คุย แต่ว่าผมไม่ได้ขี้คุย ผมคุยในสิ่งที่ผมกระทำอยู่ตรงหน้าคุณเท่านั้น อะไรนอกเหนือจากนั้นผมจะไม่คุย อะไรที่ผมทำไม่ได้ผมจะไม่คุยเด็ดขาดนี่ หลายๆคนเสพถึงแล้ววันนี้หลายๆคนคอมเมนต์มาแล้วว่าชอบคำพูดเขาจริงๆ เขาเป็นคนที่จริงใจนี่นะครับ นี่คือผมต้องการจะสื่ออย่างนี้ให้ทุกคนเห็นเลยว่า เราเป็นร้านที่เป็นโลกออนไลน์ แต่มีความจริงใจต่อคุณ เหมือนคุณมาซื้อกับเราหน้าร้าน ฉันใดฉันนั้นเลยนะครับ อ่า เหมือนเรา เหมือนคุณเดินเข้ามาเนี่ย เฮ้ย น้องจัมโบ้เนี่ย พี่ถูกใจตัวเนี้ย น้องรีวิวให้พี่ดูหน่อย อ่า ถ้า ถ้าโอเค เดี๋ยวพี่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย เหมือนคุณมาซื้อหน้าร้านเลย เราทำเหมือนเสมือนคุณมาซื้อหน้าร้านเลย แต่คุณรับของนอนอยู่ที่บ้านแค่นั้นเอง <laughs> เห็นไหมครับ นี่นะครับ วันนี้คือความจริงใจนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อผมนี่ผมบอกได้เลยว่าคุณไปดูได้เลยครับ ข้อมูลไปดูเครดิต ไปดูโปรไฟล์ ไปดู ทุกอย่างอะ ไป Google คุณก็ search คำว่า JUMBOH GUITAR FIRE ใน ไลน์ เพิ่มเบอร์เลย ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด ขึ้น ไลน์ ทันที Facebook JUMBOH GUITAR FIRE search เข้าไปได้เลย นะครับ ใน YouTube โอ้โห ยิ่ง ยิ่งมีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ มีทุกช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อขายจะส่งมาแลกเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยระดับประเทศนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ไปหลายๆแบบจังหวัด นะครับนะเดี๋ยวอีกหน่อยจะมี on tour แล้วนี่ JUMBOH GUITAR FIRE on tour นะครับอ่ะโอเคจัดไปประมาณนี้ครับรีวิวอย่างชัดเจนแบบนี้คุณต้องรักแล้วล่ะนะครับวันนี้ที่เขาเรียกว่าจริงใจมากๆนะคุณไม่เสียดายสิบนาทีหรือเก้านาทีของคุณแน่นอนคุณได้รู้จักคนคนหนึ่งที่มันโคตรจริงใจต่อคุณเนี่ยนะครับนะมันน่าซื้อขายด้วยคนแบบนี้นะครับจัดไปครับขายจริงส่งจริง กับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ